อันนี้ตัวอะไรอ่ะ หืม ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร อ่า อันนี้ไว้ตรงไหน อันนี้ไว้ตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้ อันนี้ตรงไหน ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงไหนดีเอ่ย อันนี้อะไร อันนี้รูปอะไร นี่สามเหลี่ยม
อย่าหันเหลี่ยม
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมไว้ไหน สามเหลี่ยมไว้ไหนเอ่ย
ทำเหลี่ยมเหมือนกัน
สามเหลี่ยมตรงนี้
เจ้าสีทำ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร นี่สี่เหลี่ยมเต๋า ทำเป็นอะไรเนี่ย เป็นรถไฟป่ะ รถไฟหรือเป็นบ้าน เป็นรถไฟ รถไฟตัวยาวๆหรือเปล่า รถไฟปูนๆป่ะ อันนี้ตรงไหน อันนี้ตรงไหน นี่ อันนี้ตรงไหน ตรงไหนดี ตรงไหนดี อุ้ย นี่ด้วย นี่อันไหน อันนี้วางตรงไหนดี
จ๊ะเอ๋ อ่ะเอาขนมมาให้สิ
อันนี้วางตรง
ให้วางตรงนี้
ตรงนี้ อันนี้วางตรงไหน
ให้วางตรงนี้
เดี๋ยวเอาชุดไปเปลี่ยนให้กูก่อน
อุ้ย ตั้งได้ไหมน่ะ ตั้งอยู่เปล่า ตั้งได้เปล่า เอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงนี้ เอาเหลืออีกอันนึง นู่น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  อันนู้นอีกอันนึง เอาไว้ตรงไหน อันนี้ไว้ตรงไหนดี โอ้ ทีนี้เป็นอะไร อู้ บ้านหรืออะไรเนี่ย เป็นบ้านป่ะ เป็นบ้านหรือเป็นรถ
นี่
เออ อันนี้อะไร นี่ส้มป่ะ ส้ม